สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนถูกนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของรายละเอียดคลิปต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถเก๋งสวยๆเข้าใหม่มารีวิวอีกแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน เกียร์ออโต้นะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ได้รถปีใหม่ไปใช้ด้วยนะคะ ราคานะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าคันนี้ ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เดี๋ยวฟางพามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโครมเดียวกันนะคะ ไฟหน้าใสๆเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบสิบห้านะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานค่ะ แม็กไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย โครงสร้างด้านในนะคะ เดิมๆเช่นกันนะ อ่า สีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ มือจับประตูได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้า ให้ดูหัวน็อตตามซอกตามมุมกันก่อนเลยนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ อันนี้ปรับพับกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะคะ พวงมาลัยถือว่าไม่ช้ำเลยนะคะ เงาเงาเลย พวงมาลัยเงาเงาเลยนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึงนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าโลนะคะ ลูกค้า ไมล์เยอะนิดนึงนะคะ แต่มีให้เลือกหลายคันนะคะ ไมล์น้อยก็มี วิทยุนะคะ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นนะคะ ลูกค้า แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าลวดลายเหมือนรังผึ้งนะคะ ออกโทนส้มๆ สวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ ให้ดูโครงสร้างกันนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ รถคัดเกรดทุกคันนะคะสำหรับของเราขายรถคัดเกรดทุกคันนะคะ นี้ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ภายในคือสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะ คันนี้ภายในไม่ช้ำเลยนะคะ เป็น วีออส หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ คันนี้เป็นตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่ากระจกหลังก็พาร์ทเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดด้วยนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดด้วย อ่ะเดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างที่ฝากระโปรงหลังนิดนึงนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ลูกค้าทั้งซ้ายและขวานะคะ ที่ฝากระโปรงหลังนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย รอยซีลนะคะ เดิมแท้โรงงานนะ รอยซีลนิ่มๆเลยนะคะ รอยเชื่อมต่างๆนะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างเลย ด้านในก็จะมีเป็นยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือ อันนี้รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ จากโรงงานเลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าใช้นะคะ ลูกค้าขายดีเหมือนกันนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ เพชรยนต์ปล่อยเดือนหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันได้นะคะ รองมาจากอันติดนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา Toyota Vios ไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะ ราคาสบายๆนะคะ ผ่อนสบายๆเลย ราคาไม่แรงมากนะคะ สามแสนกว่าบาทเท่านั้น โครงสร้างเดิมนะคะ อ่า มิดอาร์สวยๆเลย โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะคะ นี่ ตอนนี้มีให้เลือกประมาณ สามสิบ คันได้นะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ ภายในนะคะ สวยๆเลย ไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้ารถมือเดียวด้วย ภายในยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวฟางพาชมในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ลูกค้าด้านหน้าเนาะอ่าพาดูหัวน็อตกันเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยนะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ สีมาจากโรงงานนะคะ ตามจุดนะคะ บางจุดยังติดอยู่เลยนะคะ นี่สีมาร์กยังติดอยู่เลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ รอยปั๊มแบรนด์นะคะ ก็ชัดเจนเช่นกันนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ตามที่ฟางแจ้งนะคะ ของเราขายรถคัดเกรด A นะคะ ลูกค้ารถของเราทุกคันนะคะ จะไม่มีประวัติเสียเลยนะคะ รถจะไม่มีประวัติเสียเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ของเราไม่มีแน่นอนนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆเลยนะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ของเราบริษัทตั้งอยู่ที่มีนบุรีนะคะ ถนนเสรีเสรีไทย อยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ ลูกค้าอ่าลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะคะ แล้วก็เช็คเครดิตได้ฟรีที่บริษัทเลยนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถนัดฟางเข้ามาดูรถได้เลย ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยนะคะ เป็นรถคัดเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะ รับประกันการันตีโครงสร้างทุกคันค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้อยากออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าลองโทรสอบถามรายละเอียดเข้ามากันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกเคสเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฟางฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ